สวัสดีครับ วันนี้ผมจะให้ชม หลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินรุ่น 1 วัดป่าหนองแคนสร้างนะครับอำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานี ฉะนั้นแล้วหลวงพ่อเงินนี่ออกต่างวัดนี่ ออกไอ้คนละวาระคนละไอ้นี่ก็มีเยอะนะครับ อย่าคิดว่าเป็นพระเก๊ ฉะนั้นละเก็บไว้มีพระพุทธคุณมีอะไรเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ด้านหลังเป็นยังไง ด้านหลัง เขียนว่ายังไง เพราะว่าในตัวองค์พระจริงๆ ไม่ได้บอก <coughs> ชื่อวัดไม่ได้บอกชื่ออะไรนะครับดู การทำห่วงทำอะไร แล้วก็จะเป็นหลังแบบนี้ครับ หลวงพ่อเงิน พิมพ์คำว่ารุ่นพิเศษนะครับ พิมพ์คำว่ารุ่นพิเศษ ไม่ได้มีตำหนิไม่ได้มีอะไร เลยครับ สร้างคล้ายๆเหรียญหลวงพ่อเงินที่ออกจากวัด ครับ แต่เนี่ยเป็นของวัดป่าหนองแคนนะครับ ที่สร้างขึ้น เป็นนี่วัด เพื่อ แจกจ่ายญาติโยมในการทำบุญ ครับ ฉะนั้นแล้ว มีพุทธคุณเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผ่านพิธีมาเหมือนกัน ฉะนั้นแล้วเก็บไว้เถอะครับ อย่าไปมองแค่มูลค่า อย่าไปมองหาแต่ องค์ที่หลักแสนหลักล้าน องค์ที่หลักแสนหลักล้านนั้น คือเขาแค่ โพธนากันไปเปล่าๆปั่นราคาสร้างกระแสเฉยครับ ครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ